เก่งอ่ะ
ได้เบอร์แล้ว เดี๋ยวค่อยๆอ่านไป
หูหูหูสปิริตของเรา
ไม่ มีวิธี
อืม เก่ง
มีวิธีจำอยู่ ข้อสอบเขาไม่ได้ใช้ชีวิต พิเศษ
คืออะไรหรอ
กุ้ง
กุ้งอะไรหรอ
กุ้งจักรวาล ลองกินดูซิกินได้ปะ
แล้วแล้วกุ้งแล้วกุ้งทอดอ่ะ
กุ้งทอดปลาสั่งแล้วแต่นี่มันคือกุ้งจักรวาล ลองเคี้ยวดูสิ ได้ไหม
สี่สิบสามนางสาวสุพิศรากำลังเดช สี่สิบสี่นางสาวสายชนจันดาประดิษฐ์ สี่สิบห้านางสาวสินนภาสุริโยชัย สี่สิบหกนางสาวสุปวีวนารักษ์พิทักษ์ สี่สิบเจ็ดนางสาวเสาวภาพหงโต สี่สิบแปด นางสาวอภิญญา ก้านกวา
อ่าโอเคแม่ถ่ายแล้วนะ
เอา โอเคลืมสวัสดี
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องกองกายทุกคนทุกคน วันนี้เป็นคลิปหนูค่ะนะคะ
น้องตอนจะจำให้แม่หน่อย
วันนี้กิน
ก๋วยเตี๋ยว
ร้าน
Airbnb
ร้านค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะลูก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ แล้วตอนนี้มาชิมกันเลยค่ะถ้าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ให้ค่ะทุกคนนะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
อืม ว้าย
<coughs> จ้าสักหน่อยค่ะ
จามสักหน่อยค่ะ
ไปไปกินกัน
อื้อหือ
ไม่ที่กูเจอเจอไอ้คน
เอาเก๊กฮวย
ไม่
นี้ก็มันคนเดียวแหละตั้งแต่ที่กูเจอมาไม่ไม่ดีหรอกอินเดียทั้งหมดแต่ว่ากูเจอไอ้คนเนี้ย
โอ้โหน่ากินมาก
ที่เขาแบบ คิดแบบ เหมือนแบบ
อุ๊ย
พวก
มันบะหมี่
อเมริกันหรือ
อืม
บะหมี่แบนเนี่ยหรอ
ยุโรป
ใช่
อืมอืม
เข้าใจไหม
เป็ดต้องบะหมี่แบน
หนูไม่รู้หนูคิดว่าเป็นบะหมี่กลม
กูแบบ กูว่ามันแล้วกูกูเคยบอกมันแล้วว่า อินเดียมันเยอะมากกูเจอลูกค้าแบบนั้นแล้วมันบอกว่าเออเนี่ยพวกอินเดียบางคนมันไม่
โอเคไหม จับอันนี้กัดเลยให้พี่น้องปองปายเห็น
เพราะว่ามัน อย่างมันแบบลึก
ได้เส้นเดียว
อาลีบาบะ มันใช้อะไรบ้างอ่ะ
เออเออ
เอาพริกมาให้แม่หน่อย พริกผัดน้ำมันมีไหม
ไม่มี
ไม่เอาให้ไม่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 เผ็ดน้ำมัน
ว่าอินเดียเถื่อนแล้วนั่นนะ
เอา
เอาน้ำปลาขอน้ำปลา อืม อืม เยอะไปหน่อยนึง
มันร้าย
อืมเติมน้ำปลา
หนักแล้วนั่นนะอย่างนั้นนะกูว่า
เดี๋ยวไว้มา จ้ะ
มันบอกเผ็ด
หกสิบ
อันนี้ ปิดนะ
คลิปนี้นี่ตัดออกนะ
คือคือจานมันนะคะทุกคน
แม่พูด
ไส้เป็ดใสมาก
เอาโอย
อืม อืม
ไส้เป็ดใสมาก
อืม
ดูดิ ใสกิ๊กเลย
กินได้ไหมจะเอาซ่อมไหมล่ะ
ไม่มีซ่อมนะเนี่ย
เอา
เอาซ่อมไหม
เอา
ไปขอซ่อมให้น้อง
ได้ตะเกียบ
อืม
ได้จะมาแล้วนะคะทุกคน
โอ้ตรงนี้ลมเย็นเลย อ่ะสวัสดี
ก็จะบายบายไง
อ่าแล้วค่ะ
ขอบคุณนะที่มาไปที่มาที่มาดูคลิปหนูค่ะ
พูดดังๆสิลูกพูดให้มันชัดเจน
ขอบคุณนะที่ที่ทุกคนดูคลิปหนูนะคะบ๊ายบาย